เจ็ดนาฬิกาเก้านาทีของวันเสาร์ ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อ่า Toy Kuwan วันนี้ จะมารีวิวให้พี่น้อง เกี่ยวบ่าวลูกหลานบางคนทุกท่าน ได้ทราบ และเห็นถึง ความรักต้นไม้ของพี่ตุ้ยมนตรีตรันวันพี่น้องครับนี่เห็นทองอุไรใช่ไหมครับ <laughs> ดู แกมีพื้นที่ แกก็จะใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ ด้วยการ ปลูกต้นไม้ <laughs> แต่ ที่สำคัญคือที่มาวันนี้คือเสาร์วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มาเพื่อ จะรีวิวให้ เห็นถึง เบื้องหลังของ การสร้างจัวหมดโกดบริจาคโดย นี่ครับบริษัทฐานพัฒน์การช่างประเทศไทยนะครับ อ่า ที่อยู่ตามนี้เลยนะครับพี่น้องอ่านตามนี้เลยนะครับ อ่าถามว่ามารีวิวเรื่องอะไร <laughs> นี่คือ เจ้าของบริษัท ผู้ที่สร้างจัวหมดโกดบริจาค อ่าเข้าสู่วาระสำคัญเลยครับจัวหมดโกดบริจาคมีอะไรบ้าง วันนี้ จะมา พี่ตุ้ยมนตรีตันวันจะ พาทีมงาน ไป เพื่อเอ่อ สร้างจัวหมดโกดโดยวันนี้จะขนแบบ พี่น้องครับ แบบเสาจัวหมดโกดนี่ <laughs> วัดเสาเดียวนี่ เซียนหนูบอกว่าเล็กๆไม่ ใหญ่ๆต้องทำทำอะไรต้องใหญ่เข้าไว้เล็กๆไม่เอาพี่น้องดูครับ เสาจัวหมดโกด ผมว่าหนึ่งปกติกว้างเมตรหนึ่งนะครับ ประมาณนะครับหรือแปดสิบเซน แต่เซนูบอกว่า ทำต้องทำให้ใหญ่แข็งแรงเข้าไว้ เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ เมตรห้าสิบครับเสาสูงแปดเมตร <laughs> เฉพาะเทปูนที่เสานี่ก็เกือบสิบห้าคิวแล้วอ่ะพี่น้องสิบห้าคิวครับ อ่าเดี๋ยว Toy Kuwan จะส่งให้พี่น้องดู ถึงโครงสร้างของเหล็กสืบเนื่องจากว่าพี่ วาสนาสุวรรณ ประธานชมรมนักธุรกิจชมรมนักธุรกิจเชียงอ่า ชมรมนักธุรกิจคนไทยเชื้อสายเวียดนาม จังหวัดเชียงใหม่ บอกกับเสี่ยหนูว่าที่ทำหนักแข็งแรงแล้วแต่ว่า ขอเพิ่มเงินอีก สองหมื่น บริจาค สองหมื่น เพื่อให้โครงสร้างแข็งแรงขึ้นอีกเสี่ยหนูบอกว่าจัดให้เลย จัดให้ยังไงเสี่ยหนู เออ ทำเสาปูนเนี่ย กว้างโตนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งเมตรห้าสิบโอ้โห เสาสูงแปดเมตรเฉพาะช่วงเสานะครับ สูงแปดเมตร เกือบแปดเมตร พี่น้องลองคิดดูว่า ต้องใช้คิวเกือบสิบต้องใช้ปูน strength สองแปดศูนย์ด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่สองสี่ศูนย์นะ เต็มที่เลย ผมยอมรับเลยว่าเซนูฐานพัฒน์นี่ เออทำอะไร มันเต็มที่มากเลย โดยเฉพาะมีพี่ตุ๋ยนี่ Toy Kuwan ทำงานกับพี่ตุ๋ย ทำที่สุสานจะรู้ถึง ความมุ่งมั่น จะรู้ถึงเน้นเรื่องความแข็งแรง โดยเฉพาะ งานส่วนรวมนี่เซนูบอกว่า ลามดึงกระจอหอเจ <laughs> เตียนมินมาเกมาเซอร์บ้านก่อนเจ <laughs> ลามดึงกระจอหอเจ เตียนมินกลุ่มฝ่ายอยู่ แต่ว่าดึงกระจอว่าก่อนเจเสียนูบอกอย่างนั้นผมก็เลยบอกว่าโอเค อย่างนั้นแปลว่าเราสินเสมอกัน ดู ตั้งแต่เซนูสร้าง วัดเสาเดียวบจางเนี่ยดูพี่ตีแกแข็งแรงขึ้นเยอะเลย อันนี้ยาวเพื่อน Toy Kuwan อันนี้ยาวเพื่อน Toy Kuwan ครับนี่พี่ตีนี่แกแข็งแรงขึ้นเยอะแกเดินปลอเลย เซนูเหมือนกัน เซนูแข็งแรง สมกับ วัดเสาเดียวอวยพรให้ ให้ครอบครัวนี่แข็งแรงอยู่นะดูครับนี่อ้าวโอเค วันนี้คลิปแรก จะรายงาน จากบริษัทฐานพัฒน์ เจริญการช่าง คุ้มเก้า สี่ทับหนึ่ง มินบุรีกทม Toy Kuwan รายงาน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ